อันนี้เป็นแบบสารสกัดจากโสมนะฮะมันจะผม เราใช้ cleansing ของซูซู คนเลิศมากมันใช้แล้วหน้ามันไม่
โอ้ เราจะไปซื้อ
ซื้อมา ซื้อมาคนสวย
พรุ่งนี้อย่าลืมบอกซื้อดอกไม้ด้วยนะ
คัด
กลับไป
มันพระเหรอ
ไม่เอาไปติดผมเจ้าสาว
มันฝากตั้งแต่หนูโอ้ย มีแต่แนวเบาเนาะ
หาบอกไป
เอาใหม่เริ่มใหม่ค่ะอาทาลิปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของเราในวันนี้นะฮะ
นิวซาลอนมีหอดอุปกรณ์สั่ง ก่อสร้างมันบอกครับ
แมน
พี่จวงคนสวยไปไหนคะเนี่ยนางหลับ อยู่ด้านนอก
อ๋อที่จะไปลงอุ้มเหรอ
นางนอน ใช่นางนอนอยู่กับแฟนนางหนุนตักด้วย
อย่ามิมนะอย่ามิมนะให้มันแห้งก่อนนะอย่ามิมนะ <laughs> พี่ทรงคนสวยอ่ะเพจมันชื่ออะไรนะกูหัววาสัน
เอียงก่อน เอียงเนาะ
จวงจันทร์มันเผาสิ
ดวงเอียงเนาะ
กันสบาย
ป้าสูตรมันเป็นสีอะไรวะ
เข้มอยู่เนาะ
ไม่ทำไมมันใส่สีผสมอาหารหรอ
สีแบบนี้เลย
หรอ
ไม่เคยกินเลย เคยกินแต่จะเป็นถุงใช่ไหม
ไม่เคยกินเคยกินแต่
เปิดหรอ
ก็ไม่เคยเห็นสีจริงมันเพราะว่าอยู่ในถุง
หรือที่เขาผสมมาหลายๆนะสิ
ไม่เคยเห็นสีจริงมันเพราะว่าใช้ฟิลเตอร์ตลอด
ทาสีด้วย
อย่ามาแต่ง
ขนคิงลุกเลย
ได้ไหม ได้ไหมเห็นไหมล่ะ นางผิวสวยจริง ริ้วภูรวยสวยจริงค่ะ เลิบอยู่มันลมนุ่มหน่อยจ้าคนรวยสวยมันเล่นหุ่นสลิกเตอร์โลกูนะจ๊ะ โอเคจ้ะ
ขอโทษค่ะ
จ้ะนี่ดูเลย
นี่นิวขายทุกอย่างนี่นิวพลังบวกค่ะ
มือนึง
ค่ะ
เพิ่นใส่เสื้อเพิ่นซื้อเสื้ออย่างมากผม อันช่วงหนึ่งหมู่เพิ่นก็เป็นบาร์เด้มีหลุด ติดสติกเกอร์ ติดหัวนม หัวโป่งเด้
อีหลุดแม่
ซื้อสติกเกอร์ติดหัวนม บอกว่านุ่มจะพองน่ะหัวนุ่มต่างมันใส่เสื้อแล้วไม่เห็นแต่หัวนมไปซื้อแล้วติดจุกฉันนี่มาติดหัวจุกฉันเลยเอาอีอองอีมันนี่ก็จับนุ่มมาได้มันเป็นอย่างไรสั่น
อืม
หัวสิอีซอยใช่ป่ะมึงมีอย่างใช่หรือเปล่าสิล่ะ
อืม
ท่านโดยยุบไปดึงออกมาฝ่าใส่พื้นแบบเป๊ะ ฉันว่าโอ้ ก็ยอมมันไม่อยากคนไหนจับนุ่มมันเนาะฉันว่า เป็นหัวโป่งยังไงมาหาซื้อเนี่ยปิดจุก
สวยแล้วนี่สีสวยมาก จริง สีสวยจัง สีสวยจัง ไม่บอกหรอกว่าใช้ลิปอะไร ไม่ได้ขาย เอามาขายแล้วจะบอก
ชอบอะไรวิ่งอยู่เวลาเรียนอ่านตลอด
อ่านตลอดฉันว่างไง
อ่านตลอดแต่ไม่ทำงานเลย
<laughs> หลับตานะคะ
ขนตาซ้อมปังมากค่ะ
ไม่ได้ติดขนตานะวันนี้ปัดมาสคาร่าอย่างเดียวนะจ๊ะคนสวย
รีบของอะไรคะรอบแรกหรือรอบสองคะ
ไม่บอกไม่บอก
รอบแรกหรือรอบสอง
ไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวเอามาขายแล้วจะบอกคนสวย ขนตาซอฟต์ตังไว้ไหวสรุปว่าสวยแล้วไม่สวยเนี่ย
นั่นกำลังถาม
ห้ามบอกห้ามถาม ลิปเอามาขายก่อนแล้วจะบอก นี่แหละที่ฉันยังไม่มีขายคือลิปลัก <laughs> แมนจ้าลิปลักจะเอื้อย
บริบลักกับลิปเกต
อันไปซื้อเออนี่ไงของมันพวกของมันซิโฟล่าเห็นไหมมันจะแถม
เขาใช้แต่ของขายละจ้าอาจจะใช้แต่ของแถมมาจากคุณแอน เอาคือไม่สวยจังเลยวันนี้
ก็จะของงานสูงเหมือน
มันงามกว่าสมัครวันนี้
อืม
ผมสิที่เท้าฟืน
น่าบอกว่าทำงานไปเนี้ยจะไปหาไต่หนูเลยดิ
มันไทยไปเต้น จะแต่งตัวมาเลยไหมเนี่ย
ก็
ก็ได้
ถ่ายรูปมา
ได้หมด